สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกับทีมงานช้างน้อยครับช้างน้อยเทอร์โบวันนี้ก็ ผมสิพามาเบิ่งครับ ช้างน้อยเทอร์โบครับเริ่ม เช็ครถแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาทำการต่อ ยืดครับ ยืดท่อส่งเขาครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมยืดขึ้นอีกประมาณสักเจ็ดสิบเซนครับ จากสามเมตรยี่ครับ ให้มันเป็นสามเมตรแปด สามเมตรเก้าครับตอนนี้ปัญหาของมันคือครับท่อส่งมัน ท่อส่งเขามันสั่นครับ สั่นผมก็เลยจัดการต่อครับยืดนี่มีครับเวลาที่เขามัน อาจจะลำบากจักหน่อยครับผมก็เลยจัดการ ต่อครับนี่ต่อครับต่อไปแล้วก็ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ต่อแล้วแล้วครับนี่เกี่ยวครับผมก็ต่อแล้วครับพี่น้อง ครับ เกี่ยว เกี่ยวก็เพิ่มคนนี้ครับ ครับ ตัวนี้ต่อทำการต่อเรียบร้อยแล้วครับ ท่ออ่า ตัวนี้ก็เป็น ท่อส่งเข้ากับทางอุ้มครับ มันสั่นครับมันเวลาเรามองเห็น มันสิ คล้ายๆว่ามองเห็นเขาบ่เห็นเขาครับมัน บ่รู้ว่าเขาขึ้นบ่ขึ้นครับอันตรายครับ ผมก็เลยทำการต่อครับตะกี้มันเป็นแปดสิบห้าเซนครับตอนนี้ผมก็ต่อขึ้นเป็น เมตรสิบห้าเซนครับนะครับก็สิพอดีครับ ครับ ตัวนี้ก็เริ่มเม็ดแล้วครับ นะครับ ให้ลูกน้อง เริ่มรื้อครับ รื้อเรื่อยๆครับ เครื่องก็บ่น่าจะมีปัญหาหรอกครับเครื่องก็ได้ดีครับ ตัวนี้สายพานผมก็แปลงมาแล้วครับ ซี ซี ครับ สายพานไดเครื่อง C สายพานตู้ C ครับ นี่ครับ ท่อทรงเนี่ยครับลักษณะจะเป็นจังซี่ครับ ส่งไปอาจจะยาวขึ้นครับ เวลาเอาการเฮาเทเขาปล่อยเขาหรือว่า นี่ครับมันจะสิสะดวกกว่าเก่าครับ ตะกี้มันสิตกประมาณนี้ครับนี่ บัดนี้ผมยืดลงมานี่ตกประมาณนี้ครับ ก็อีกยืดอีกจักหน่อยครับ ปีนี้ก็บ่ได้ เช็คบำรุงหยังหลายครับปีนี้ ปีนี้ช่วงล่างก็ น่าจะโอเคอยู่ครับ ช่วงล่างผมก็บ่ได้เฮ็ดครับ ปีนี้ก็เฮ็ด อ่า ต่อใบเขียวครับ นี่ครับใบเขียวต่อไม้ครับ นี่ครับใบปัดเขาผมก็หุ้มไม้ครับ ของผมมันจะสอดอยู่หม่องนี้ครับนี่ครับผมก็เลยทำการตัดต่อปะไม้ครับ ผมมีหยังหลายครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ด หยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ ว่าช้างน้อยสิซ้อมหยังแหน่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ